จำได้ว่าเดี๋ยวพอไม่ว่าจะยังไงจะโหวตพี่บุ๊กไว้ก่อน
อะไรวะ
เขาตามน้ำดูออกเลยเราอะเนียนกันมาสามคน
ชิว อ๋อ
ตาม
อยู่ๆเขาก็
เบ
น้ำอะไร
มาตามน้ำเรา
ลก็ดูเบลก็ดูไม่น่าเชื่อถือ
เบลไป edit คะแนนดิ
เบล
ส่งมาสองแต้มซะตอบถูกด้วยไม่โดนโหวตด้วย
ได้ พอ พอปหนึ่ง
กด edit ก็ได้
พอ หนึ่ง
กด edit ก็ได้
ขอโทษที่พี่ไม่เชื่อเบล
เอาใหม่สิ
กด edit อันเดิมก็ได้
เห็นปะ พบสามเหรอบ
สองสองสองเออสามสาม
ศูนย์ เอาปะ เอา total ดิคะแนนรวม
โหแก้อันเดิมก็ได้จะได้ไม่ต้องพิมพ์ใหม่
โอ้ไอควายเบลเอ้ย
<laughs>
โอ้โห
ด่าตัวเอง
อ่าต่ออ่าไอ้ตายนอน อีกแล้วเหรอ
คะแนน
ไม่ได้เป็นสปาย
เป็นอีกแล้วเนี่ย
เป็นอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้เป็น ใจเย็น
ดูออกพี่บุ๊กช่วยยังไงก็ช่วยอย่างนั้น
ดูเป็นเลย
ๆโอ้โห
เออใช่โหดเลยด้วยป่ะ
ผมจะตอบให้ทุกคน มั่นใจใน ความบริสุทธิ์
เออ
หมาหอนเลย
ของผม หมาเหี้ย
หนูว่าหนูโหวตก่อนเลย
หมามันฆ่า
โหวตพี่เปอร์ก่อนเลยเงียบ
หมา
อ้าว
เลย
มันไม่โกหกใคร พี่
โหวต
หนูโหวต
เปิ้ลบอกกูจะคิดคำถามไงดีว่ากูเป็น
ข้อหาอะไรวะ
หนูโหวตพี่เปอร์ก่อนเลย
สปาย
ใครถามก่อน
ไปเด้อ
หนูโหวตพี่เปอร์เลย
ถามมาเร็วถาม ก่อนโหวตถาม
พี่บุ๊กถามก่อนเลย
พี่บูเออพี่บูอะถามเลย
ถามก่อน
โอ้ยหนาว หมาหอนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอหมาหยุดหอนไปก่อน
หมามันไม่โกหกใคร
หนูโหวตพี่เปอร์
อ้าวเดี๋ยว
หนูโหวตพี่บุ๊กเลย
เดี๋ยวไม่ถามกันเลยเหรอ
โหวตพี่เปอร์ด้วยหนูไม่ค่อยชอบพี่เปอร์เท่าไหร่
ความน่าสงสัย
อย่าเอาอารมณ์มาใช้เร็วเราเอาเหตุผลมาใช้กันเร็ว
<laughs>
นี่ไงเหตุผลเนี่ยพี่เปอร์แน่ๆเงียบมาเลยอ่ะแน่
พี่เปอร์นั่งคิดอยู่ว่าจะถามคนอื่นว่าอะไร
ๆเออจะหลอกยังไงใช่พี่เปอร์แน่
ถามเบล
อ่าใครถามก่อนแล้ว
เอาให้พี่บุ๊กถามดิ
อ่ะเราถามก่อนเหรอ ถามวุ้งถามมุก สถานที่เนี่ย
ๆว่า
เออ มันเปิด24 ชั่วโมงไหม
เดี๋ยวตอบพี่ก็รู้อีกอ่ะไม่อยาก
เซเว่นอะ
หรือมันเปิดตั้งเยอะอย่างอื่นก็24
ตอบอะไร
ชั่วโมงโรงแรมก็24 ชั่วโมง
เอ้
อะไรก็24 ชั่วโมงเยอะแยะ
ย 24 ชั่วโมง24 ชั่วโมง
อืมใช่หรือเปล่านะ
อืม พี่เปอร์
เอา
ครับ
ที่นี่ไปไป
ฮะ เมื่อกี้ตอบไปแล้วเหรอ
พี่ พี่เปอร์ไปบ่อยไหม
พี่ตอบไปแล้วเหรอ
เมื่อกี้ตอบว่าใช่เปิด24
อ๋อตอบแล้ว
ชั่วโมง
ที่นี่ไปบ่อยไหมพี่เปอร์
เออ ไม่บ่อย
หรอ
<laughs> อะไรคือหล่อวะ
บางทีก็ไม่มีอะไรแหละหล่อให้แบบจี้จุดเฉย
แล้วพี่เปอร์ถาม
ถามตอบ เกลียดหล่อใช่ไหมอยากให้คุณเอมาเล่นด้วย
<laughs>
อ่ะพี่ถามเบล
อ่ะว่ามาค่ะ
บทบาทของเบลอ่ะมัน จะทำให้
<laughs>
สถานที่ของเบลเนี่ย <laughs> ทำให้เบล
<chuckles>
บทบาท
เอ่อ
ของเบลทำให้สถานที่ของเบล
บทบาทของเบลทำให้สถานที่ของเบล
ทำไมเจริญรุ่งเรืองเหรอ
บทบาทของเบลทำให้สถานที่
<laughs>
ดี ขึ้นหรือเบลหรือบทบาทดีขึ้น งง <laughs> เจอคำถามไปงง
อะไรงงงงหนักกว่าเดิม มันหมายความว่ายังไงอะ
ก็บทบาทเบลทำให้สถานที่ เจริญขึ้นหรือทำให้บทบาทเบลดีขึ้น
อะไรวะ
<laughs>
แบบว่า
<laughs>
บทบาทเบลทำให้สถานที่นี้ดีขึ้นไหม
เออก็คือแบบ
อ๋อ
อาชีพเบลมันทำให้สถานที่เนี่ย
การทำสถานที่ขับเคลื่อนนี้ไปได้ด้วยเบลหรือเปล่าอะไร
ดี หรือแค่ตัวเบลดีอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็สถานที่ดีขึ้นค่ะ
สถานที่ดีขึ้น
ด้วยตัวหนูเนี่ย
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ไม่ใช่แหละ
แสดงว่ามีบทบาทที
เบลหมดเบล
ไม่
่ดี
อ่ะกดจับเวลาต่อให้นะแต่กี้ช่วงอธิบายกดหยุดไว้ก่อน
หนู
อ่ะตาเบล
หนูยังงงในคำถามพี่ไป
ตาเบลละตาเบล
มาถามหน่อย
เออ สถานที่ <chuckles> สถานที่นี้ พี่บุ๊กเคยไปหรือเปล่า
ไปไปบ่อยด้วยแต่ช่วงนี้
อืม
<chuckles>
ไม่ได้ไปเท่าไหร่
อ่าฮะ
อ่าพีเปอร์
ครับ
บทบาทที่พีเปอร์ได้เนี่ยมันส่งเสริม
<laughs> ส่งเสริมสถานที่ไหม
<laughs> หยอกหยอกหยอก
<chuckles>
อ่าบทบาทที่พี่ได้เนี่ยเป็นผู้ใช้บริการหรือผู้ให้บริการครับ
ไม่ใช่ผู้ใช้บริการเป็นผู้ให้บริการ
หนอทำไมมีแต่คนเป็นผู้ให้บริการแล้วไม่เสียหายไปเลยเนี่ย
ใช่ใช่ เป็นผู้ให้
อ่า
ไม่ดูด
บริการ
ถามต่อครับถามต่อครับ
เข้าไป
ถามคุณมุกแล้วกันยังไม่ได้ถาม
อือฮึ
อืม
เออ
มุกน่าสงสัย
อะไรวะ
จีก่อน
เออเดี๋ยวนะจะถามเป็นส่วนตัวหรือว่าถามเป็นรวมๆดีกว่า
พี่เปอร์เป็น
พี่เปิ้ลมีอะไรส่วนตัวกับหนูปะล่ะ
<laughs>
เยอะด้วยเยอะด้วยบอกเลย
หนูโหวตพี่เปอร์เลยได้ปะ
หรือมันเป็นเพราะตอนนั้นมันเป็น
เดี๋ยวก่อนสิฟังก่อน
คิดนานจังเลยจดอยู่เหรอ
ที่เนี่ยสถานที่เนี้ย คนวัยคนในวัยไหนเยอะกว่ากันเออ
อืม
เด็ก
มัน
หนุ่ม
มัน
แก่
มันมีทุกวัยอ่ะ
วัยไหน
บ่นพึมพำ
พี่
มีทุกวัยเหรอแล้วอันไหนเยอะสุด
นะ
เออ
วัยไหนเยอะสุด
แต่งเหรอ
เฮ้ยมีทุกวัยไงวัยแก่แล้ว
วัยแก่เยอะสุดใช่ไหม
แต่ก็มีทุกวัยพี่
น่าสงสัย
โหวตพี่เปอร์ละ
โหวตเลยได้ไหม
โหวตเลยโหวตพี่เปอร์อะ
คำถามดีคำถามดี
ห้ามโหวต
หมดเลยเหรอพี่บูไม่หยุดแล้วเหรอ
เป็นเบลเบล
ยังเอาหมดแล้วเหรอหมดเลยเหรอเออถาม
เบล
เลย
ขอถามเอง
ต่อกันดิ
ขอถามหน่อยเบล
อ่ะถามเลย
พี่ยังไม่รู้เลย
เบล
พี่ไม่รู้เลยว่าคนอื่นอยู่ไหนใช่ไหม
เบล
มามาค่ะ
<laughs>
ถามถามให้มันแบบเจาะจงอีกหน่อย
เบลครั้งล่าสุดที่พี่แล้วครั้งล่าสุดที่เบลไปที่เนี่ยเมื่อไหร่
อือหือ
ใช่อันนั้นไม่นับ
ฮะ
เดือนเดือนที่แล้วค่ะ เดือนที่แล้วไง
อืม
เบลเข้าโรงแรมเหรอ
ถ้าโรงแรมไปทุกวัน
โอ้โหพี่เปอร์เป็น spy ใช่ไหม
ไปเลยหมดเลยเนี่ยมันชัดขนาดเนี้ย
พี่เปอร์ได้พี่เปอร์น่าจะเป็นแล้วแหละแต่พี่เปอร์ยังไม่รู้ไงถามต่อก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
ให้ทายเลยพี่เปอร์ว่าที่ไหน
เออตีวงแคบหน่อย
เดี๋ยวตีวงแคบก่อนเบลถามต่อดีไหม
ที่เนี่ย
เวลายังไม่หมด
ที่เนี่ย ต้องไปตั้งแต่เด็กจนโตเลยตั้งแต่เกิดจนตายอะเลยใช่ไหม
ฮะ
ถามใครวะ
ถามใครเนี่ย
ตั้งแต่
พี่เปอร์
เกิดจนตาย ใช่ไหม
ถามพี่เปอร์ไง
ใช่แล้วกัน
อืมใช่ไหม
<laughs>
มันต้องถามคนอื่นให้พี่เปอร์ได้ข้อมูลว่ะ
ใช่ ใช่แล้วกัน
พี่เปอร์ตอบเลยหรือว่าตอบได้แล้วอย่างเงี้ยเชื่อ
ก็จะเกิดจนตายเลยพี่มีทุกวัย
อืมได้เกิดจนตายมีทุกวัน
ใช่ใช่ใช่
มีทุกวัยแล้วก็เปิดตลอด 24 ชั่วโมงอ่ะอันนี้คือข้อมูล
ตอบเลย ตอบเลย
อืม
ใช่ใช่ใช่ สถานที่นี้เหลืออยู่แค่ นี้แล้วล่ะ
เปิดตลอด24ชั่วโมงตอบว่าก็เลยไปที่โบสถ์ใหญ่ซะเลย
อะไรวะ
เอ้าเกิดจนตายไงศีลจุ่มตอนเด็ก
ตอบ
อืม
อืม
เออ
ผมกดกากบาทได้ไหม
ฮะ
อืม
กระบะคืออะไร
กดค่าสถานที่ได้นะครับ
ผมกดกากบาทอ๋อนี่ไงเราจะได้มาใช้
ใช่มันกดที่สถานที่มันจะตัดช้อยออกให้ได้มันจะไม่งง
โอ๊ย
อ่าฮะ
สรุปพี่เปอร์เป็น spy เหรอคะ
ใช่
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ spy
ใช่แหละ
เอามันไม่คิดว่าเราเป็น spy แล้วล่ะแหม
เออ
หนูขอโหวตได้ไหม
เออ
ต้องเป็นคุณมุกแน่ๆเลย
หนูขอโหวตได้ไหม
หมดสิ
อ่าโหวตโหวตเอาโหวตเลยโหวตเลย
หนูขอท้ายว่าตอนนี้ทุกคนอยู่โรงพยาบาล
โหวตมุกโหวตมุก
ไม่ต้องโหวตหนูเป็น spy
เบล เบล
<laughs> อ้าว
เออแล้วพี่เปอร์อะแล้วพี่เปอร์ทำตัวเหมือนเป็น
อะไรวะ
spy ทำไมอะพี่เปอร์
แล้วทำไมเบลมันรู้อ่ะ ฮะ
ทำไมพี่เปอร์ทำตัวเหมือนเป็น spy อย่างเงี้ย
เหมือนยังไงไม่ได้เป็น
แล้วพอบอกว่าพี่เปอร์ทำตัวโคตร spy เลย
อะไรวะ
ก็ก้มหน้าก้มตารับกรรมแล้วมานั่งขีดสถานที่อยู่ทำไม
เออ
เออแล้วเนียนเลยนะผมก็นึกว่าพี่เปอร์เป็น
ไม่ไม่ไม่ ผมจะลองกดกากบาท
ไม่ปฏิเสธซะหน่อยนะไม่ปฏิเสธซะหน่อยด้วยนะ
แกล้งเบลมัน
เบลแม่งเป็นบ่อยแน่เราไม่ชั่วเลย
เวลมันเป็นบ่อยว่ะเวลมันชั่วเวลมันเลวบอกแล้ว
ก็คือไม่ ก็คือไม่เบลก็พี่บุ๊กอ่ะเป็นบ่อยมากเลยสู้คนแก๊งคนชั่ว
สี่ตา <laughs> งูเป็นบ่อย
อืมแก๊งคนชั่วอืม
ขออีกข้อมาขออีกข้อเร็ว
ได้ได้มา
น้องหืมว่ะ
เออ
น้องหำ
เออว่ะน้อง
เป็น spy
หำเป็นจริงด้วย น้องหำเอาไปสองแต้มไป
เอาใหม่เผื่อผมจะได้เป็น spy บ้าง
มันอึดอัดไป
แย่ค่ะ ได้สองแต้มเลยเหรอ
โหวตเลยพี่เปอร์เป็น
สองแต้มงั้นก็ถือว่าตอบถูกแล้วก็โหวตพี่เปอร์เลยนะเกีย
จะหลอก จะหลอกถามเบลให้สิ้น
<laughs>
เมื่อกี้โหวตพี่เปอร์อย่างมั่นใจ
แล้วพี่เปอร์ก็ยังยอมรับ
พี่เปอร์ก็ยอมรับไปอะไร
เปอร์แม่ง
<laughs>
วะเนี่ย
เป็นพวกของ spy นี่หว่า
อืม
ไส้ศึก
อันนี้คือเริ่มใหม่แล้วใช่ไหมคะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วกดได้เลยก็จะรู้ว่าตัวเองทำไมเป็น spy
ทำไมมันค้างอ่ะ
เป็น spy หรือเปล่ากดได้ตำแหน่งเดิมอ่ะ
ไม่ใช่มันยังขึ้นหน้าหมุน refresh อยู่เลยอะ
เหรอ
เอาอันนี้ไม่ใช่หมุน refresh ดีกว่าอันนี้มันตัวห้ามคลิกอีตัวเนี้ย แต่แค่ไปดูเอามันไม่เห็นอะ อยากให้เห็นอีตัวกลมๆแล้วก็มีขีดตรงกลางอะอีตัวห้ามคลิกอะ
อะไรวะ อ๋อ
คิดว่าโหลดอยู่
มา
โอเค
มายัง
อันนี้เริ่มแล้วใช่ไหม
พร้อมยัง
พร้อมแล้วเริ่มแล้วอ่ะ เร็วถามก่อนเลย
มันถามกันเลยนะ
อ่าฮะ
อืม
ที่ที่นี้
ถามใคร
ใครๆ ถามเดี๋ยวสิเดี๋ยวก็ชี้เองแหละ
อ๋อเกิดให้คิดก่อนเนาะ
เอาถาม ถามก่อนแล้วค่อยบอกว่าถามใคร
ที่ที่นี้ใครๆก็ไปได้ใช่หรือไม่พี่มุก
ได้ถ้ามีตังค์
<laughs>
เฮ้ยเราแคบไปเปล่า
ก็ได้อ่ะ
เติมน้ำมัน20 บาทเนี่ยเหรอ
อืมก็ได้ถ้ามีตังค์ก็ไปได้
เอาไม่ถามต่อหรอ
เอาจริงๆถ้าไม่มีตังค์ก็ไปไม่ได้นะ
ถามต่อ
พี่เปอร์
ใครใครถามอ่ะ
พี่เปอร์ชอบไปที่นี่ไหม
เออชอบไปที่นี่
วนแต่เรื่องชอบไม่ชอบเนี่ย พี่เปอร์ชอบไปที่นี่หรือเปล่า
เออ
ผิด
ไปบ่อยแน่ๆปั๊มน้ำมันเนี่ยไปบ่อยไม่เคยไปหรอ
ไม่เคยไป เอ้ยหรือว่าเคยดีว่าไม่เคยไม่เคยไป
โหวตพี่เปอร์เลยได้ปะ
โอ้โหเดี๋ยวก่อน
โอ้
<laughs>
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โห เอาพี่เปอร์ถามต่อพี่เปอร์ถามต่อ
โหวต
ต่อแล้ว
โหวตพี่เปอร์
เออ
<laughs>
เฮ้ยเพราะว่าอาจจะนี่มีคนที่น่าสงสัยกว่า
ถามคุณบุ๊ก
ก็คือพี่บุ๊ค
พี่บุ๊กไง
อะไรวะ
บุ๊กถามคุณบุ๊ก
ชั่วในชั่ว
ครับว่า
สถานที่เนี้ยมันเป็นหลักแหล่งไหมหรือว่ามันไปได้เรื่อย
นะ
มันฮะ มันก็เป็นหลักแหล่งนะ
มันเคลื่อนที่ได้ไหมหรือว่ามันอยู่กับที่
อันนี้สถานที่หรือรถมอไซค์เนี่ย
หลักแรงหลักแรงหลักแรง
อ๋อ
โอเคโอเค
มันเป็นหลักแรง
เป็นหลักแหล่งนะโอเค
สถานที่หรือรถมอไซค์
แม่งถามตัดซอยชัด
ไม่ไม่แต่ประเด็นคือทุกทุกอันมันเป็นสถานที่ทุกอันที่มันขยับไม่ได้อยู่แล้วพวก
นี่ไงตัด
ๆไม่นี่ไงรถไฟโดยสารเครื่อง
รถไฟเรือดำ
อ๋
บิน
น้ำเครื่องบินเนี่ย
เรือดำน้ำตั้งหลาย
อ
เออตัดออกได้ตั้ง
ที่
อ๋อ
เยอะเลย
เออ
อืม โหวตนะ <laughs> อีกแล้ว
ร้านอาหารก็เคลื่อนที่ได้นะ
โหวตกูนะ
เต็นท์ละครสัตว์เนี่ยเออตัดออก
เออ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 
อ่าถามต่อถามเบลถามเบลเบลมันยิ่งชั่วๆอยู่
อะไรวะ ถามมา
อืมสถานที่เนี้ยเบลชอบไปไหม
อืม
จะไปชอบได้ยังไง
โหวตเบลละ
อืม
ไม่ชอบ
โหวตเบลละ
ไม่ชอบ
มันโกหก
เบลไม่ชอบ
มันโกหก
โหวตเบลละ
ไม่ชอบ
ถ้าเบลไม่
มันโกหก
โหวตเบลละ
ชอบไปอันนี้เอาโรงเรียนออกเลย เบลไม่ชอบไป
ทำไมอะหนูชอบไปโรงเรียนเหรอ
เออว่ะเฮ้ยผิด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 
<laughs>
ละไอสิ่งที่เบลไม่ชอบไป
ถามต่อถามต่อ
เอาปั๊ม
ถาม
เวลายังมีเวลายังมี
ตอบ
พี่เปอร์
ครับผม
ขยี้เข้าไป
หน้าที่
ขยี้เข้าไป
<laughs> หน้าที่ที่พี่เปอร์ทำอยู่ในตอนเนี้ย
ครับผม
คิดว่ามีประโยชน์ต่อสถานที่ไหม
โหยมีประโยชน์อย่างยิ่งยวดแล้วก็ สามารถ
โอ้โห
ทำนุบำรุงให้รุ่งเรือง
เป็น นายก
อลังการนะวะ
เป็นนายกเหรอ
ให้สมเป็นเมืองของเรา
อะไรนะ
เป็นนายก
เป็นหน้าที่ที่ต้องมีอะขาดไม่ได้เลย
ใช่เพราะถ้าขาดก็จะไม่มีเกมนี้เกิดขึ้นเลย
อืม <laughs>
ถามต่อเลย
เออ
โหวตพี่เปอร์นะ
ห้ามโหวต ถามเร็ว
โอ้ยถามต่อถามต่อ
พี่เปอร์ถามใคร
ถาม ถามคุณมุกดีกว่า
หนูไม่รู้หนูไม่รู้หนูไม่รู้
เออ
ตอบสภาเลย <laughs> ไม่รู้ไม่รู้
เออ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
สถานที่เนี้ย จำกัด อายุเพศวัยหรือว่าอะไรไหมหรือว่า เข้าได้หมดเลย
บอกแล้วมีตังค์ก็เข้าได้
เอาถามไปแล้วเหรอ
อืม
ตังก็เข้าได้
ไม่จำกัดหรอกมีตังค์ขอแค่มีตังค์
อืม
สรุปก็คือขอแค่มีตังค์ก็เข้าได้ทุกวัย
อืมเออ
ขอแค่มีตังก็เข้าได้
ทารกมีตังค์ก็เข้าได้
อุ้ย
อ่ามุกถามต่อมุกถามต่อ
อยู่ พี่บุ๊กไม่เป็นหรอกเออเบล
ถามมาฮะ
เบลไม่ชอบไปจริงๆหรอ
เอา
เฮ้ย
จริง
นี่ถามย้ำคำถามเดิม
อย่า อย่าทำซ้ำสิมันไม่ได้อะไรเร็วๆเอาทำใหม่
เรา
มันไม่ได้อะไร
เบลไม่ชอบไปเพราะไม่มีตังค์ใช่ไหม
เบลไม่ชอบไป
ไม่ชอบไปเพราะว่า ไม่คิดอยากจะไป
ทำไมอ่ะ ไม่ใช่
เอาไปถามต่อเอาไปถามต่อ
เบลแม่งก็ เบลแม่งก็ตอบให้หน้าแบบสงสัยอะเราอะ
ถามเร็วถามเร็วเวลาเหลือน้อย
เดี๋ยวเวลาเหลือน้อยแล้ว
เนาะ เออ พี่
ถามถาม
พิสูจน์ความบริสุทธิ์จากคำถามสิเบล
พี่
ถามถามถาม
พิสูจน์ความบริสุทธิ์ออกมาสิ
เบลแม่งตอบมาก็ดูเหมือนเป็นนะ
ทำไมทุกคนเลย บ้าบอ
พิสูจน์ความบริสุทธิ์ออกมาสิให้หลุดออกจากเบลแล้วกลายเป็นพี่เปอร์เนี่ย
ถามเร็ว
พี่บุ๊ก
นะ
เคยคิดจะไปที่นี่ไหม
มันต้องเป็น
ก็เคยมันต้องไป มันจำเป็นต้องไปด้วย
เป็นต้องไปด้วย
เออมันจำเป็นต้องไปด้วย
เออเจ๋งดูสิเป็นต้องไปด้วย
อืม
เออใช้คำว่าจำเป็น
อืม
จำเป็นนะ
ถามมุกถามมุกให้เขาได้ข้อมูล
อืม
ถามเบลดีกว่าถามเบลดีกว่า
ให้เป็นก่อน เออ
เป็นอะไรกันหนูเนี่ย
ถามเบลถามเบลโหวตแต่ก็ไม่โหวตพี่เปิ้ล
เบล
อืม
เออ เบลสถานที่เนี่ย ส่วนใหญ่คนจะเยอะตอนกลางวันหรือกลางคืน
อืม
กลางวัน
อ่าหนูโหวตเบลแล้วเปลี่ยนใจจากพี่เปิ้ลแล้ว
อืม <laughs>
หนูโหวตเบลแล้ว
โหวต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 
โหวตเบล
เอาโหวตเบลโหวตเบลเพราะเบลนั้นตอบกลางวัน
เออ
แม่งเอ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย
โหวตเบลโหวตเบลเจอคำถามฆ่าตัวตาย
โหวตตอนแรกก็จะโหวตพี่เปอร์แล้วนะ
เออเหมือนพี่เปอร์ก็เหมือน
เออ พี่เปอร์เหมือนแล้วพอโหวตไอ้ตรงพอคำถามพี่มาปุ๊บอ่ะเบลแล้ว
ต้องเจอคำถามพิฆาต
เบลมอบตัวว่ะ
ที่ไหนกันวะ
ที่เขาลูกค้าเยอะกลางคืนอ่ะ
ตอนนี้คือทุกคนได้
เอาอบนวดเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
ตอน
เดี๋ยว
มันมี
ตอนนี้ทุกคนได้หนึ่งคะแนนแล้วมีเบลเนี่ยที่จะได้คะแนนถ้าตอบถูกเบลจะได้คะแนน
choice ด้วย
ได้หนึ่งถ้าตอบถูกจะได้หนึ่งด้วย
คนเยอะตอนกลางคืนเหรอ
ผมไม่รู้ตอบมาดิเนี่ยที่เยอะแยะ
รู้
เออ
คนชั่วเป็น
เออ
spy สามตา
จริงเหรอทำยังไงให้มันได้ triple spy วะ
เป็น เออ งานเลี้ยงสังสรรค์เหรอ
งานเลี้ยงสังสรรค์
ฟันธงยัง
วันทอง
<laughs>
<laughs>
กดดันกดดัน
<laughs> วันทอง
พี่เป้ยทำยังไงถึงน่าสงสัยทุกตาเลยวะ
เออเขาอยากเป็นเนี่ยเขาเลยทำตัวน่าสงสัยตลอด
ไม่ใช่ไม่ใช่งานเลี้ยงสังสรรค์
อยู่ไหนกันเนี่ย
ก็เห็นเบลตอบมั่นใจว่าเบลไม่ชอบไปพี่ก็เลยนึกว่าเบลรู้
ที่ไหน
อ้าว
เออก็ตอนแรก
ทำไม
ไม่แต่พอเบลบอกไม่ชอบไป
นึก ว่ากวนตีน
ทำไมเบลถึงมั่นใจว่าที่นี่เบลไม่ไป
หนูว่ามันไม่น่าจะ
เออเพิ่งบอกเองว่าเพิ่งเห็นเบลบอกเองว่าไป
เออ
ไปทุกวัน
ไปไหนวะโรงแรมอ๋อ
เออ
นะไปทุกวัน เขาบอกเบลไม่ชอบไปก็คือใช่เหรอคนอย่างเบลอ่ะ
ว่าถึงถามที่กันอยู่
เออแล้วทำไม
คนอย่างเบลไม่น่าไม่ชอบไปอะไรอย่างเงี้ย
เอากูดูเป็นคนยังไงไปแล้ววะเนี่ย
<laughs>
นี่แล้วพี่เปอร์ไม่เคยไปคืออะไรเนี่ย
ฮะ
เออทำไมพี่เปิ้ลไม่เคยไป
พามาบ้านอย่างเดียวใช่ไหม
อ๋อ
<laughs>
นี่เดี๋ยว
<laughs>
แล้วไม่มีแบบไปทงไปเที่ยวเหรอ
แบบว่า ไปเที่ยวมันก็ต้องไปนอนมั่งป่ะพอพี่เปอร์บอกไม่เคยไปนี่แบบเอ๊ะ
ปูเสือ
เออว่ะ ผม
พี่เปอร์โกหกเห็นปะหนูไม่รู้เลยเนี่ย
ไปคิด
ผมไม่มั่นใจตรงคำนี้แหละว่าแบบ
ถ้าพี่ ถ้าพี่เปอร์บอกว่าเคยไปนี่จบแล้วหนูตอบโรงแรมเลย
ไม่ไปเที่ยวอะไปแต่ว่ามันไม่ได้เป็นลักษณะโรงแรมเลยไงที่ผมไปเที่ยวมันจะเป็น
แล้วพี่เปอร์ดูพี่บุ๊กตอบดิ
อ๋อมันต้องเป็นโรงแรมไง
พี่บุ๊กบอกว่าจำเป็นต้องไป
โรงแรมคือผมนึกภาพโรงแรมไงก็เลยตอบว่าไม่เคย
ทำไมจะไม่ต้องไป
เนาะ
แล้วพี่
เราก็
เปอร์ดูพี่บุ๊กตอบจำเป็นต้องไป
อ่ะก็ถ้าไปเที่ยวมันก็จำเป็นต้องไปนอนโรงแรมไงไม่ให้มันนอนที่ไหนอะ
อื
อ๋อ
โหส่วนมากจะเป็นบ้านเช่าบังกะโล
ม
ตอนแรกอะรถจิกทุกอย่างออกหมดเลยแล้วทีเนี้ยพอพี่เปอร์ถามว่ามันเคลื่อนที่ได้ไหมหนูคิดว่าพี่เปอร์พูดถึงสถานีอวกาศอยู่
อ๋อเออว่ะ
โอ้
แล้วผมบอกว่า
คือผมนึกว่าพี่ถามเพื่อตัด choice นะ
ใช่ใช่ผมถาม
ไอ้ที่บอกว่าเคลื่อนที่ได้ไหม
คุณดูกวนตีนเฉยๆเหรอ
ผมถามเพื่อตัดช้อยให้เบล
<laughs> นึกว่าถามเพื่อแบบตัด choice ออกอะไรเงี้ยเป็น spy แล้วอยากตัด choice
อืมใช่ตอนแรกหนูพอเจอคำถามนี้หนูก็คิดว่าพี่เป็นไงเพราะว่าตัดช้อย
แล้วบทบาท
ทำตัวให้เรา
แล้วบทบาทแม่งเป็นยามอีกแล้ว เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
หนูเป็น หนูเป็นบาร์เทนเดอร์
ผมเป็น พี่เป็นผู้จัดการเชื่อพี่ยัง
เฮ้ยมันเสมอกันอยู่ต้องเล่นอีกตา
มันต้องมีพี่
เสมอยังไงเสมอได้ไง
สอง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 ไงเมื่อกี้หนูได้สอง
เอาแล้ว
สองหมดเลยเหรอ
แล้วทำไมจากพี่สามทำไมเหลือสองแล้วอะ
อืม
มี
อืม
อ่ะ
คนตัดแต้ม
เมื่อกี้นี่หนึ่งไม่ใช่เหรอปอบอหนึ่ง
พอบอมันหนึ่งได้ไงพอบอเป็น spy ที่เดาถูกด้วย <laughs> แม่งเหลือหนึ่งเลย
เอา อย่าเถียงกรรมการ
อ่ะโอเคโอเคเอาตาท้ายตาท้ายตาท้ายแล้วนะนอนแล้ว
ไม่เถียง
มามามา
ไม่เถียงกรรมการว่ะ
หืมหืมว่ะ น่าต้องมีหลายๆคนว่ะ
อืมถ้าคนเยอะจะหนุกพรุ่งนี้ชวนพี่ส้มกับพี่มอสมาเล่นด้วยกัน
อืม คุณเอก็เล่นได้มันเล่นในนี้ได้เล่นใน
ตัวเองก็จะน่าทำตัวน่าสงสัยไปด้วย
โทรศัพท์ก็เล่นได้
ชวนพี่หมูมาเล่นด้วย
อะไรนะ
ชวนพี่หมูมาเล่นด้วย
เออเอามาให้หมด
เอามาดิ
เออ
เอามาตีกันเลยเนี่ย
โทรหาแม่มาเล่นด้วย
เกิน <laughs> เกินเอาพร้อมยังกดจับเวลานะมี4 วิแล้วเนี่ย
พร้อม
ถามเลยอ่ะถามเลย
อืม
spy ตาที่แล้วถามมา
อืม จบสำนักน้ำ
โทษโทษ อย่ายื้อเวลาอย่ายื้อเวลาไม่เอา
ที่ที่นี่
เบลเป็นอีกแล้วแน่เลย
ที่ที่นี่ ที่นี่ ที่นี่เปิด24 ชั่วโมงไหมพี่บุ๊ก
เปิด ตอบไม่ต้องคิดเปิดที่4 ชั่วโมงมุก
โหวตพี่บุ๊กก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ
นี่ก็โหวตเลยกัน
ทำตัวมีพิรุธ
มุกมุก
ฮะ อ๋อชิวใช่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 
ใช่ใช่ใช่มีพิรุธแหละ
อ่า สถานที่เนี่ยส่วนใหญ่ คนที่ใช้บริการเนี่ย
ใช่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 
เขาอยู่ วัยไหน
ทุกวัยแหละมีตังค์ก็ใช้ได้มีตังค์ก็ไปได้
ทุกวัยเลยเหรอ
เออทุกวัยแหละยกเว้นทุกวัยแหละยกเว้นเด็กก็ได้แต่ทุกวัยแหละ
อ่าโอเคโอเค
อืม คุณโบถามต่อ
เออพี่เปอร์
อร่อยวะ
ครับ
พี่เปอร์ไปที่นี่ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
ไปที่นี่ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ ไม่เคยไป
โอเคพี่เปอร์พี่เปอร์ถามต่อพี่เปอร์ถามต่อ
ทำไมไม่เคยไปอีกแล้วอ่ะ
เขาไม่เคยไปสักที่เลยเหรอพี่ก็เคยออกจากบ้านไหม
สถาน
เออ
อยู่แต่บ้านจริงๆนะ
คนรักบ้าน สถานที่เนี้ย เข้าได้
เปอร์คนตีเลยบอกว่าไม่เคยไป
โอ้ยอร่อย
สถานที่นี้
โตมาไงได้ยังไงไม่เคยไป
เข้า ทุกคนเข้าได้ใช่ไหม
เออ
ฮะ
ทุกคนเข้าได้ใช่ไหม
ถามใครอ่ะ
ถามเบล <laughs> เบลก็ได้เบล
ไปเนี่ย ใช่ทุกคนเข้าได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวถามต่อเลยถามมาเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ว่าจะไม่เป็น
เอ
spy ตาที่สี่
สถานที่เนี่ย อืม เข้าไปแล้วต้องเสียตังค์ไหมพี่บุ๊ก
เข้าไปแล้วต้องเสียตังค์ไหมถ้าเข้าไปใช้บริการก็ต้องเสียตังค์ครับ
อืม
ถามถาม ถามมุก
มายุ่ง ไม่ต้องมายุ่ง
ถามมุก
อือฮึ
สถานที่ สถานที่อันเนี้ย ต้องไม่เอาเอาหน้าที่ดีกว่าเอาบทบาทบทบาทที่มุกได้เนี่ยคือ
หนูเกลียดบทบาทตัวเองมาก
บทบาทที่มุกได้ในสถานที่เนี่ยคือมันได้เงินเดือนเยอะไหม
ไม่ได้เงินเดือน
ไม่ได้เงินเดือนด้วย
ไม่ได้เงินเดือน ไม่ได้เงินเดือน
ไม่ได้เงินเดือนด้วย
Puzzle Together ไปด้วยวะ จิวจัด
เอาทุก เอาทุกคู่สู้ทุกลีก
ไม่ได้เงินเดือนด้วยเอาถามต่อฮะ
เออพี่เปอร์พี่ที่นี่พี่เปอร์ได้เงินเดือนเปล่า
เงินเดือน
ไม่เคย
อือฮึ พี่เปอร์ได้เงินเดือนเปล่า
ไม่ ไม่ได้
หน้าที่อ่ะ
ทำไมพี่เปอร์ไม่ได้วะ
เอาเรายังไม่ได้เลยมุก
เพราะว่ามันไม่มีเงินเดือนไงนะ
หนูไม่ได้เด็ก หนูว่าสมควรแล้วที่ไม่ได้อะไรนะ
อ้าว หนูสงสัยทุกคนเลย
เอาพี่ยังตอบไม่ชัดอีกเหรอ อามุกถามมาถามพิสูจน์ความบริสุทธิ์สิมันน่าสง
เมื่อกี้หนูถามพี่เปอร์แล้วไงว่าพี่เปอร์ได้เงินเดือนเปล่าพี่เปอร์บอกว่าไม่ได้
เอาหรอโอเคโอเคปีเตอร์ ถามต่อ
อืม
พี่ถามอะไรดีนะ
พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของพี่มา
อ่า
พี่ไม่บริสุทธิ์แล้วพี่เสียสิ่งมาแล้วบอกไปเด็ก
ที่เนี่ย ถามคุณบุ๊กนะ
เอาโอเคครับ
อืม
ที่เนี่ย ส่วนใหญ่คนไปเวลาไหนอืม คนชอบไปเวลาไหน
มีทุกช่วงมีทุกช่วงเวลาเลย
อ่ะช่วงที่คนเยอะที่สุด
อุ๊ย
ช่วงที่คนเยอะที่สุดมีทุกช่วงเวลาเลยจริง
โอเค
พอๆกันพอๆกันทั้ง วัน
all the time
all the time
โอ้ดีจัง
หัวเราะแบบชั่วร้าย
ถามมุกถามมุก
อุ๊ย
อีกแล้วเหรอ
ขยี้ขยี้ อืม
มาจับอะไรคนไม่ผิดจับคนผิดนู่น
สงสัยต้องไม่ได้เงินเดือน อยากรู้ว่ามันเป็นอะไร
ไม่มี พี่หนูบอกเลยหนูก็เกลียดเกลียดโลแบบ เกลียดอีนี่หนูมากอะไอ้ที่หนูได้ในบทบาทอะพูด
เอาเอา
บทบาทเลย
เกลียด
เอาออกสปายใช่ไหม
บทบาทคนเดินผ่านเหรอ
เอาสถานที่ที่มุกได้เนี่ยคือมันมี ตะกี้มีคนตอบว่าเสียตังค์ใช่ไหมมีการแบบว่า ต้องใช้เงินเยอะไหม ในการที่จะต้องแบบ
ช่วงนี้ก็เยอะนะช่วงนี้ใช้เยอะ
<laughs> เป็นส่วนตัว
ช่วง
โอเค
ซะแล้ว
หิวเหรอช่วงนี้ใช้เยอะหิว
ช่วงนี้ก็ต้องใช้เยอะ
ค่าอาหารแพง
เออ <laughs> มันช่วงนี้ก็เยอะ
เคเคเคถามต่อถามต่อ
เขาซึมขึ้น
พี่เบลเบล
พี่เบล
เร็ว
พี่เบล
เออ
ไปพี่เบลซะแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยเหลือ48วิเร็ว
เบลไปที่นี่
คำถามสุดท้าย
เบลเบลเบลเคยไปที่นี่ไหม
เฮ้ย
เบลเคยไปที่นี่
ตายตายไปแล้ว
เบลตาย
เคยค่ะ
ตอนนั้นโหวตโหวตละโหวตละ
เอาโหวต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 นะ
หนูโหวตพี่เปอร์
อยากอยากถามต่อไหมเบลหรือเอาไง
เออ
ไม่อยากถาม
อยากถามหรือไม่อยากถามนะ
ไม่อยาก
ทำไมเบลไม่อยากถาม
ไม่อยากก็โหวตเลยโหวตเลย
รู้แล้ว
โหวตพี่เปอร์แหละ
โหวตพี่เปอร์
เอาเบล
พี่เปอร์พี่เปอร์โกหกไม่เก่งหนูรู้พี่เปอร์
อะไรอ่ะ
พี่เปอร์
พี่เปอร์ไม่เคยไปหรอ
ขับรถไปรับเมียทุกวันแต่ไม่เคยไปได้ไงวะ
โมเดิร์นฟอร์มอะนะ
ฮะ
ฮะ
ฮะ มันคือที่ไหนฮะ
อ่าให้ผมตอบใช่ไหม
อ่าอ่า
อ่าร้านอาหาร
เบลไป spoil ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
โอเคมอบตัว
ไม่ใช่ ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันเหรอ
บอกแล้ว
อืม
ใช่
ช่วงนี้ใช้เยอะ
แล้วผมเอาออกทำไมวะเนี่ยปั๊มน้ำมันเนี่ย
เขาเปิดตลอดเวลาไงมีคนเข้าทั้งวันเหมือนกัน
ไปดู
บอกแล้วว่าช่วงนี้ใช้เยอะ
มุกมุกเป็นบทบาทอะไรวะ
เรื่องค่าอาหารแพงใช่ไหม
ไม่ บทบาทหนูคือคนข้างไขรถ
ฮะ
ฮะ
คนข้างไขรถที่ปั๊มน้ำมัน หนู หนูได้หนูก็เกลียดเหมือนกัน
อะไรวะเบลเป็นอะไรเนี่ย
หนูเป็น ผู้ดูแลกิจการ
โอ้โหยิ่งใหญ่เหลือเกินเป็นแคชเชียร์
แล้วกูดันตอบ
พี่เปอร์ขับรถไปรับเมียทุกวันแต่ไม่เคยไปแวะปั๊มเลย
กูดันตอบว่ากูไม่เคย
เออ เนี่ยพี่โดนตั้งแต่ตรงไอ้คำเนี้ยโดนหมายหัวเลย
แล้วทุกคนก็ขำอยู่ในใจเป็นเสียงเดียวกัน
คือมุกไม่มั่นใจนะมุกยังกลัวแบบว่าพี่เปอร์จะแบบว่าเหมือนตะกี้
โอ้
กวนตีนอ่ะเออไม่เป็นไป
โรงแรมไม่เคยไป
ไม่ไม่แต่ตอนแรกหนูจะสงสัยพี่มุกที่พี่มุกบอกว่าใช้ได้ทุกช่วงทุกช่วงวัย
มันก็
ก็ไม่ตอนแรกก็
เออตอนแรกอะ
แล้วพี่มุกก็ถามย้ำว่า ทุกช่วงวัยจริงๆเหรอ
เอ้าก็ได้ก็เด็กมันก็ไปได้คือแบบ
นี่ถ้าไม่ตอบ ถ้าไม่บอกว่ายกเว้นเด็กนี่โดนหมายหัวเนี่ย
<laughs> ไม่ก็คิดในใจว่าแบบใช้ได้ก็ขึ้นอยู่บนรถอ่ะอยู่
บี
อืม
บนรถก็ใช้ได้ไง
อืม
เฮ้ยพวกไม่ใช่เจ้าของรถ <laughs> ไม่ได้เติม
อยู่บนรถไม่ใช่ปั๊มอะไรก็ได้
ยากว่ะจะหลอกคนอื่นโดยที่ไม่รู้ที่ยากว่ะ
อืม
อืมใช่ตอนหนูเล่นหนูก็จะไม่ชอบเป็น
เออ
spy พี่เพราะหนูจะโดนจับได้เร็วมาก
แต่
มุกแม่งไม่เคยเป็น spy เลยว่ะ
ดูจากทั้งหมดเนี้ย
อย่าเป็นเลยจับได้เร็ว
อืม
แม่งมีแค่แบบสวนสัตว์สนามกีฬาห้างสรรพสินค้า ปั๊มน้ำมัน
มันต้องเป็นอะไรที่แบบว่าอยู่ดีมันดัน
ธนาคารผมยังไม่เคยไปเลย อ่ะเคยเคย ต้องเคย
ต้องเป็นคำถามที่ว่า เหมือนแบบอยู่ดีก็ตัด choice แบบเยอะๆสิ่งเงี้ยแบบง่ายกับ spy
มันก็มี